กิเลสโคจฉกะ 962 ธรรมเป็นกิเลสเป็นไฉน กิเลสวัตถุ10คือ โลภะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิวิจิกิจฉา ถีนะอุทธัจจะอหิริกะอโนตปปะ โลภะย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะ8ดวง โทสะย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัส2ดวง โมหะย่อมเกิดขึ้นในอกุศลจิตทั้งหมด มานะย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะที่วิปยุตจากทิฏฐิ4ดวง ทิฏฐิย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิ4ดวง วิจิกิจฉาย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา ทีนะย่อมเกิดขึ้นในอกุศลที่เป็นสสังขาริก อุทธัจจะอหิริกะอโนตปปะ ย่อมเกิดขึ้นในอกุศลจิตทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกิเลส ธรรมไม่เป็นกิเลสเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นกิเลสทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นกิเลส